ทำยังไงไม่ให้เราเป็นทุกข์นะ
ทำยังไงไม่ให้เราเป็นทุกข์
แต่คนที่รักเราเจ็บป่วยแล้วเราก็เป็นทุกข์เนี่ย
โอ้ เราไม่เข้าใจเรื่องธรรมชาติ
ครับ
ธรรมชาติคือธรรมะ ถ้าเรา ไป คบกับความทุกข์บ่อยๆมันก็เกิดความเคยชิน
ครับ
ความทุกข์ที่เกิดน่ะ เราเป็นคนทำเอง
เราทำเอง
เราเป็นคนไปติดเอง
ครับ
ติดว่าเป็นเนี่ยเป็นของเราไง ร่างกายเป็นของเราคนนู้นคนนี้เป็นของเราสิ่งของก็เป็นของเรา
ครับ
บ่อยๆมันติดไหมชินไหมชิน
ติด
ถ้าเราปล่อยว่างล่ะ
ครับ ก็ที่เรียกว่ายึดติด
ใช่ยึดติดในร่างกาย
ติดอันไหนก็เป็นทุกข์อันนั้น ครับ
ร่างกายคนอื่นด้วยนะ ร่างกายตัวเองด้วย
โอ้โห มันค่อนข้างยากนะครับหลวงอาจารย์แบบว่าสมมุติเรามีพ่อแม่เจ็บป่วยเงี้ยครับโอ้โหเราเห็นเขาเจ็บ
มันไม่ยากหรอกถ้าเราทำ
ถ้าเราฝึกเนี่ย
ใช่
ครับ
สถานที่ที่หลวงพ่อท่านให้ทำเนี่ย ท่านให้ฝึกเรื่องนี้โดยตรงนะ
ครับ
ฝึกจิตโดยตรง ฝึกการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย
ครับ
เพราะมันทำยาก
ครับ
ตัวสวดมนต์เนี่ยทำยากมากนะเนี่ยสวดมนต์เนี่ย
ยากครับ
เอาให้สวด3 เวลาเอาถึง7หรอก ได้ทุกวันนะ
ทุกวัน
และเวลา5 ปีถึง10 ปีนะ เอา3 เวลาเนี่ย
ครับ
เอา6 โมงถึง7 โมง
6 โมงเช้า
บ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงแล้ว6 โมงถึง3 ทุ่มเนี่ย
ครับ
ถ้าทำได้นะ5 ปีเนี่ยจะเป็นยังไงเอา
ไม่ขาดเลย
ไม่ฮะ
คืนต่อเนื่อง
คือป่วยก็ต้องสวด
เพราะอธิษฐานไว้นะ
อยู่ที่ไหนก็ต้องสวด
ครับ
จะต้องบันทึกคือมันทำยากอะ ฝึกจิตนะฝึกกรรมฐานเนี่ยมันยาก ยากกว่าไปสร้างอะไรกัน
สร้างง่ายกว่าสร้างวัตถุ
ง่ายฮะ
ครับ
ถ้ามีก็สร้างไง แต่ฝึกจิตถ้ามันฝึกได้แล้วเนี่ย โอ้มันไปไกลเลยนะ
ครับ
ไปหลายอสงไขยหน่อยนะ หลวงพ่อถึงสอนไว้ว่า เองอย่าเพิ่งทำอะไรโดยเด็ดขาด
ครับ
หลวงตาถึงไม่ทำไง
จะไปอยู่ถ้ำก่อนตั้งหลายปี ยังไม่ได้เริ่มสร้างอะไรเลย
ฝึกกับท่านมาตั้งแต่หลายปี
โอ้ตั้งแต่ฆราวาสนะ
มาที่ถ้ำก็นอนหลายปี ไม่ทำ
ครับ
แต่ไม่ใช่ไม่ทำนะทำนะ
ทำ
ถ้ามีก็ทำ
ครับ
ถ้าไม่มีก็หยุดประมาณนี้นะ
เหมือนหลวงตาบอกให้เราฝึกฝนตัวเองก่อน
มันยาก
สร้างตัวเราเองก่อน
ตัวเราเนี่ยฝึกยากมากแล้ว
ครับ
ฝึกหนีจากอารมณ์ไม่ดีอ่ะ โคตรยากเลย
อารมณ์ไม่ดีมันเป็นพิษเป็นภัยมากขนาดนั้นเลยครับ
มันทำอันตรายตัวเองไง
ครับ
ทำให้ตัวเองไม่ มันติดอ่ะมันชิน
ครับ
หลายอสงไขยนะไม่ใช่หลายภพหลายชาตินะ
อืม
หลายกัปนะ ยาวเลยนะ
ครับ
ถ้ามัน ปล่อยได้มันก็ยาวเหมือนกัน
คือไม่ว่าสาเหตุของอารมณ์ไม่ดีมันจะมาจากไหนก็ตาม ไม่ว่าคนอื่นทำกับเรานู่นนี่นั่นเนี่ย
ต้องเปลี่ยนนะ สมัยที่ฝึกกับหลวงปู่เนี่ยหลวงพ่อเนี่ย
ครับ
ท่านบอกท่านให้ดูสายใหญ่ แห่งความดีกับสายใหญ่แห่งความไม่ดี สายใหญ่ของความดีเห็นชัดๆคือตัวท่าน
ครับ
ตัวหลวงพ่อแหละ ท่านถึงบอกว่าเองน่ะ เอาข้าเป็นแบบอย่างไง
ครับ
ถ้าเองเปลี่ยนสายใหญ่ที่ดี
อืม
บ่อยๆนะ คือขึ้นไม่ดีเนี่ยเองเปลี่ยนบ่อยๆนะ
ครับ
ใช้เวลาไม่กี่ปีเองจะเกิดความเคยชิน
อืม
สมมติว่าอารมณ์ไม่ดีเนี่ยเราก็เปลี่ยนละ
ครับ
เปลี่ยนมาสวดมนต์มั่งเปลี่ยนมาพิจารณามั่ง เปลี่ยนมายิ้มมั่งเปลี่ยนมาหัวเราะมั่งแล้วแต่
อ่าให้มันคลาย
เปลี่ยนคลื่นพวกนี้ออกมา
ครับ
อยู่กับพระมั่งอยู่กับข้ามั่งหรือว่า อยู่กับพรหมวิหารมั่งอยู่กับการพิจารณามั่ง
อืม
ถ้าเปลี่ยนไว
ครับ
ขนาดเปลี่ยนไวเนี่ย ยังใช้เวลาหลายสิบปีอะ
โอ้กว่า จะรู้
แล้วท่านทั้งหลายที่มา รับฟังอยู่เนี่ยท่านฝึกมากี่ปีแล้วล่ะ
อืม
ท่านต้องย้อนดูตัวเองแล้ว
ครับ
อารมณ์ไม่ดี มันเกิด บ่อยไหมอ่ะ
ทุกวันเนี่ย
มันมาจากตาหูจมูกลิ้นกาย
ครับ
มาจากรูปรสกลิ่นเสียง
อื
มาจากอดีตมาถึงปัจจุบันเนี้ย
ม ครับ เพราะตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยหลวงตาคนก็บอกว่ามีความกังวลความทุกข์ความเครียดความกดดันคือชีวิตมันไม่แน่นอนเลยไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการเมืองสังคมภัยพิบัติมันอะไรก็ไม่รู้อีลุงตุงนางไปหมดเนี่ยตอนนี้
ถูก ท่านถึงให้เตรียมตัว รู้หรือเปล่าว่าหลวงพ่อท่านให้ทำมาตั้ง เริ่มตั้งแต่เริ่มทำแล้วนะ
ครับ
ถ้าผมมีเวลาทำตรงเนี้ย หาที่ให้มนุษย์มาฝึกอะ
ครับ
อย่างน้อยๆทะลุทะลวงไปไม่กี่คนก็ยังดีนะว่า
ก็ยังดี
ใช่
ครับ
เพราะมันจะเกิดอย่างที่ตู้ว่านะ ไม่มีใครช่วยได้นะ
มันมามันก็มาแบบไม่ให้เราตั้งตัวเลยนะครับ
โลกนี้มันเจริญแล้วเสื่อม
ครับ
เหมือนที่เขาพูดเมื่อกี้เนี่ย มีฝนแล้วก็มีแดดอะไรประมาณนั้นนะ
ไม่มีอะไรคงอยู่แน่นอน
ใช่
ครับ
มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆไง
ครับ
มันเจริญและเสื่อมไปเรื่อยๆมันไม่มีอะไรแน่นอน
ครับ หลวงตาถึงบอกว่าสำคัญคือปัจจัยสี่
ถูก
เราต้องมีสถานที่มีอาหารมีที่อยู่
คือมันมีที่ฝึกแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่จะทำอะไรล่ะ
อื
มีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่ม
ม ครับ
ยารักษาเราก็ฝึกไปแล้ว ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
อืมแล้วที่เราคิดมากกันนี่คือ
ถูก
ปัจจัย5 6 7 8
คือไม่เข้าใจตัวเองว่าเกิดแล้วจะไปไหน
ครับ
จริงๆเรามาฝึกพุทธศาสตร์เนี่ย พุทธศาสตร์ไม่มีอะไรมากนะ พุทธศาสตร์มาจากพระพุทธเจ้ามาจากมนุษย์ทุกคนนั่นแหละ มนุษย์ทุกคนสามารถจะเป็นพระพุทธเจ้าได้ทุกคนแหละ
ครับ อืม
พระพุทธเจ้าแต่ละองค์มาจากมนุษย์ พุทธศาสตร์มันเกิดจากพุทธะ
พุทธะ
ใช่เกิดจากพระพุทธเจ้า องค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้า
ครับ
ก็เกิด พุทธะ ปัจเจกก็เกิดพระอรหันต์
ครับ
แค่นี้แหละการเวียนว่ายตายเกิดมีอะไร
แล้วไม่ว่าจะเป็นพุทธะหรือพระปัจเจกหรือพระอรหันต์เกิดจากไหนครับ
เกิดจากความรู้ของมนุษย์ เกิดจากเข้าใจในการเวียนว่ายตายเกิด เกิดจากเข้าใจเรื่องของกรรม
ครับ
เข้าใจเรื่องนรกสวรรค์ เข้าใจการเวียนว่ายตายเกิด
อืม ครับ
เข้าใจจริงๆว่าเกิดแล้วต้องตาย
ก็เกิดแก่เจ็บตาย
ถูก
ก็คือไตรลักษณ์
มันก็ต้องฝึกไง
ครับ ถ้าไม่เข้าใจการเกิดแก่เจ็บตายเราก็เลยเป็นทุกข์เหมือนทุกวันนี้นะ
มันก็ต้องติดโลกไง
ติดโลก
ติดวัตถุเหมือนทุกวันเนี้ย
อื
ติดวัตถุแข่งขันกันวัตถุ
ม ครับ
ใครจะเดินทางวัตถุมีวัตถุมากอะ ก็สรรเสริญกันไป
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่าวัตถุที่เขาติดมันไม่ได้อะไร
ครับ มันเป็นความสุขประเดี๋ยวประดาว
ถูก
ครับ
ความสุขไม่เกิน100 ปี
อืม
แต่ความสุขธรรมะเนี่ยบางคนเนี่ย สามารถจะสุขเป็น พันปีแล้ว
ครับ
คือไม่ตายเป็นพันปี เป็นกับเนี่ย
ครับ
ไม่ตายเลยนะ อยู่ในโลกเนี่ย
ครับ
นี่คือความสุขจริงๆสุขเกิดจากกรรมฐาน
อืม
คือสุขเกิดจากความสงบของจิตเนี่ย
ครับ เหมือนพอเรามาฝึกเรามาได้ลิ้มรสกับความสุขที่มันละเอียดขึ้นแล้วเนี่ยไอ้สุขที่มันหยาบๆเราก็เลย
เราเห็นโลกโลกมันก็เป็นปกติธรรมดา
รู้ ไม่ได้ตื่นเต้นไม่ว่าจะสุขจะทุกข์นะครับ
ไม่ฮะ เรามีเราก็ใช้เราไม่มีเราก็ไม่ใช้
อืม
ไม่ใช่เรามีเราก็ไม่เอาอะไรเลยนะไม่ใช่นะ
ครับ มันจะรู้จักความพอดีความสมดุลนะครับ
ถูก
มันก็คือทางสายกลางเนี่ย
ถูก
ที่หลวงตาเมื่อกี้หลวงตาบอกให้ดูหลวงปู่เป็นตัวอย่างหลวงปู่เป็นเหตุในสายใยกรรมที่ดีคือหลวงปู่ไม่สร้างเหตุที่ไม่ดีเลยเนาะ
ถูก ท่านบอกเองดูข้าเนี่ย ท่านให้ดูท่านนะหลวงตาก็ดูประจำ
ครับ
มันมีหมอดูมีโหรมีอะไรเนี่ย มาหาท่านนะ เขามองเราก็เลย โอ้หลวงปู่นี่ บุญเข้าตลอดทุกลมหายใจเข้าออกเลย
ครับ
บุญที่ท่านสร้างในโลกนะเข้าตลอดเลย
อืม
คือกรรมดีเข้าตลอดนะ
กรรมดีเข้าตลอด โอ้โห
กรรมดีจะเข้าตลอดจะต้องทำยังไงล่ะตัวเอา มันต้องอารมณ์ดีไง
ครับ
มันต้องอยู่ในกรรมฐานเนี่ย
อื
มันต้องอยู่ในคำภาวนา
ม ครับ
มันต้องอยู่ในคำแผ่เมตตา ในโมทนาบุญในการบันทึกบุญ
ครับ
เพราะบุญที่ท่านสร้างไว้ได้ มันถึงจะเข้ามาได้
โอ้โห ถ้าเป็นเราเนี่ยไม่ดีบ้างไม่ดีบ้างไม่ดีซะเยอะเข้ามา
ไม่ดี มันก็บันทึกไม่ดีเข้าไป
ครับ
ถ้าคิดดีก็บันทึกดีเข้าไป
อื
นี่คือท่านให้ดูแบบอย่างนะ
ม ครับ
ทีนี้เราดูหลายปีเป็น10 ปี เราก็ต้องพยายามทำไม่ให้ได้อย่างท่านก็ให้สักขี้เล็บก็ยังดี
ครับ
ขี้ค่อยๆผอยๆเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวไม่ ถึงท่านเราคงไม่ใช่ ใช่ไหมให้มันนิดๆหน่อยๆก็ยังดี
อืม
คืออารมณ์ไม่ดีนะ เรามีตลอดเวลาอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ทางตาหูจมูกลิ้นกายใช่ไหมแต่เรา ให้เปลี่ยนให้ไวไง หลวงพ่อท่านให้เปลี่ยนให้ไว อย่าไปคบกับมัน มันอันตรายใช่ไหม เองอารมณ์ไม่ดีกรรมไม่ดีที่เองทำในอดีตมันก็เข้าอยู่แล้ว
ครับ
ตอนที่ป่วยมันนึกเลย หลวงพี่อาณาเรื่องเนี้ย
ครับ
ไม่ธรรมดาสายใยแห่งกรรมนะทุก
ที่ ครับ
สิ่งที่เราเองทำไว้ในโลกเนี่ย ถ้ามันมาเป็นสายใยเลยนะ ถ้าไม่มีเบรกเนี่ยตาย
อืม
ถ้าไม่มีตัวช่วยตาย
ครับ
เปลี่ยนร่างไว้จะไม่ตายหรอกเปลี่ยนร่างใหม่
คือถ้าไม่ฝึกมาถ้าไม่ทำมามันก็จะหนักเลยนะครับ
โอ้ ทุกข์มากนะ
ครับ
ทุกข์จากการป่วยนะมันบีบเรา ธาตุมันจะบีบเรา
ครับ
แต่หลวงตาตัดไส้ไปตั้ง เป็นกิโลหรือครึ่งกิโลนู่นนะ
โอ้โหครับ
ลองคิดดูได้เนี่ย
อื
จะ
ม
ออกมาแล้วตัดแล้วเย็บเข้าไป
ครับ
7 วันนะลองคิดดูมันจะเจ็บไหม
เจ็บครับ
เจ็บอย่างไรก็เจ็บ
อืม ขนาดเราแค่ปวดหัวปวดฟันก็เจ็บจะแย่นะหลวงตา
ถูก เพราะมันต้องเตรียมตัวไว้ไง
ครับ
เพราะทุกลมหายใจในอนาคตเนี่ยเราไม่รู้เราจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เลยนะครับ
ไม่ ถ้าไม่ฝึกไม่มีทางรู้เลย
ครับ การที่เราฝึกไปทุกวันไม่รู้ว่ามันจะ เกิดผลไม่ดีหรือดีขึ้นกับเราเมื่อไหร่
อย่างน้อยๆเราก็ไม่สนใจ เราพร้อมที่จะเปลี่ยนร่าง
ทำไปเรื่อยๆครับ
พร้อมที่จะ เวียนว่ายตายเกิด ตามธรรมชาติ ตามที่เราฝึกไว้เนี่ย
ครับ
คือเราเวลาเราออกจากร่างเราจะเกิดเลยก็ได้
อืม
จะไปพรหมจะไปเป็น เทวดาหรือจะไม่เกิดก็ได้ไง
ครับ
นี่คือจุดเด่นจุดใหญ่
จุดหลัก
จุดที่เราจะต้องไปไง
ฝึกเตรียมตัวตายและเตรียมตัวเกิดนะครับ
ถูก มันไม่ยากนะพูดถึง แต่มันก็ไม่ง่าย แต่ถ้าเราค่อยๆทำเนี่ย มันจะไปเรื่อยๆสมัยหลวงตาฝึกเนี่ยไม่ใช่โอ้โหโต
ครับ ไม่ใช่เร่งรีบร้อนเอาแบบไวๆครับ
มันไม่ใช่เรื่องรีบร้อนแล้ว แต่เราเพียงจะเปลี่ยนอารมณ์แค่นี้เอง เพราะเราเปลี่ยนมาบ่อยๆนะ เวลาเราสวดมนต์ไปเราแผ่ไปเราจะสัมผัสพวกนี้ได้ไง
ครับ
สัมผัสในโลกวิญญาณ ท่านบอกว่าเองสวดมนต์เองสวดมนต์ภาวนาไปเนี่ย สักระยะหนึ่งเองก็ต้องพิสูจน์แล้วเนาะ
อืม
ถ้าเองสวดแล้ว มีประโยชน์อะไรสำหรับตัวเอง
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
เวลาสวดแล้วความรู้สึกขึ้นที่เองสวดนะ
เป็นยังไง
ครับใช่
ครับ
มันมาไหม
อืม
ความรู้สึกมันมาไหม มันมาแล้วสามารถจะเอาไป ใช้ประโยชน์ได้ไหมอะไรประมาณนี้
ครับ โอ้ อย่างเวลาเราไปสวดมนต์ไปแผ่เนี่ยครับหลวงตา เขาบอกว่า ตอนที่เราสวดเนี่ยหรือตอนที่เราแผ่เนี่ยมันเหมือนไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวเขาไงฮะ
มันไม่ใช่ตัวใครนะมันเป็นพลังงานที่ท่านทิ้งไว้ในโลกนะ
ครับ
ถ้าเราสวดจักรพรรดิมันก็เป็นกำลังจักรพรรดิ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้า
อืม ครับ
มันไม่ใช่ตัวเราแต่มันเป็นบารมีเรา
โอ้ ครับ
อยู่ในนั้นนิดเดียว
อืม
ไม่ใช่เรา
ครับ
ที่จะบอกไม่ใช่เรา เพียงแต่เราเอาพลังงานนี้อยู่ในโลกนะ ผ่านรูปนามของเราไปตามเป้าหมาย
ครับ
ที่ท่านสวดทุกวันเนี้ย เขาสวดมาทำไมอ่ะ เนี่ยสวดมนต์ภาวนาเขาสวดทำไมอ่ะ
ครับ
อย่างพระที่ไม่เกิดเนาะ ไม่ต้องทำอะไรเลยท่านบอก
ไม่ต้องทำ
เองอยู่กับพุทโธเข้าถึงมันก็ไม่เกิดแล้วท่านบอก
ครับ
เข้าถึงพลังงานของพุทธะแล้ว
อืม
ถ้าเองเข้าถึงไตรสรณาคม เองจะเกิดหรือไม่เกิดอยู่ที่เองแล้วท่านบอก
ครับ
เพราะมันเข้าไตรสรณาคมแล้ว
เข้าไปถึงไตรสรณคม
เปลี่ยนได้เลยฮะ จะเกิดก็ได้ จะพัฒนาเป็นพุทธะในอนาคต
ครับ
ปัจเจกภูมิ อรหัตภูมิหรือ สาวกภูมิก็ได้ท่านบอก
ครับ
ทีนี้เองก็มีเป้าหมายแล้ว
เป้าหมายในอนาคต
ถูก
ครับ
ทีนี้พอมีเป้าหมายนี่เองถามว่าเองจะขี้เกียจไหม
ขี้เกียจไม่ได้เพราะว่ารู้แล้ว
ถูก เองก็พิจารณาเองก็พิสูจน์ไปเรื่อยๆกี่ภพกี่ชาติกี่อะไรพวกเนี้ย
ครับ
กี่ปีไปเนี่ยเองพิสูจน์ไปเรื่อยๆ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 ว่าทำแล้วมันแผ่กระจายไปยังไง
ก็คือผลที่เราทำ
ตามหน้าที่ที่เองต้องการนะ ตามจุดหมายที่เองต้องการ
เพราะมันก็จะต่อไปเรื่อยๆ
ถูก
ตามสิ่งที่เราอธิษฐานไว้
ถูก
นะครับ